ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่ง สวัสดีครับอ้าวทำไมมันไม่ติดวะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคผมรู้สึกว่าน่าจะติดละ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแห่งความลับและพระเจ้าผม จะมาหาเพชรกันต่อครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้หาเพชรไปแล้ว2 เม็ดตอนที่เดินหาในถ้ำกับ การที่ขุดเพชรนะครับ ถ้าถามว่าผมเดินหาในถ้ำตอนไหนก็ลองย้อนกลับไปดู EP เก่าๆดูนะครับว่าผม เริ่มเข้าไปหาในถ้ำตอนไหนเดี๋ยวผมจะ ขุดตรงหาเพชรต่อไปเรื่อยๆครับผมจะตัดมาตอนอีกทีตอนเจอเพชรกันเลยนะครับผมทุกคนคือตอนเนี้ยผมขุดตรงมาใช่ไหมแล้วผมเจอลาวาแล้วผมเห็นทางขึ้นบนลาวา ทีนี้ใช่ไหม ผมแบบว่าทางขึ้นบนลาวาผมก็เจอทางขึ้นใช่ไหม ทีนี้ผมก็ลองเดินขึ้นมาดูสรุปมันเป็นถ้ำเว้ยแล้วผมเดินมาไม่กี่ก้าวผมเจอเพชรแล้วอะ ดูดิ ภารกิจผมก็เสร็จแล้ว5 เม็ดเนี่ย แถมมีลาวาให้รอบๆด้วยอย่างนี้ก็สวยดิ ผมจะได้มาเอา obsidian กันเลย ปัญหาคือตอนนี้ผมไม่มีน้ำผมมีแค่ลาวา ผมขออนุญาต พาคุณผู้ชมกลับไปเอาน้ำก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้คือแบบว่ารู้สึกดีใจมากเพชรครบ5 เม็ดแล้ว นี่ผมเข้าทางถ้ำเนี่ยมาเนี่ย ใช่เลยเนี่ยผมขึ้นทางนี้มาเลย มันต้องเข้าไปลึกนิดหนึ่งอะประมาณ ไหนวะอ๋อตรงนี้ใช่ตรงนี้ เนี่ยผมก็ต้องวิ่งไป อาหารผมมีไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่ ถึงอะไก่ย่างวิเชียรบุรีผมหมดผมก็ ไปซื้อกินได้อะนะเพราะไก่ย่างวิเชียรบุรีมีทุกที่บนโลก โหดูดิผมขุดยาวขนาดเนี้ยผมไม่เจอเพชรแต่ผมไม่เจอเพชรตอนอยู่ในถ้ำอะ คือแบบโคตรยาวไกล ผมใช้ pickaxe หินขุดด้วยนะ ถ้าผมใช้ pickaxe เหล็กป่านนี้เหล็กหมดตัวผมละ ผม ขี้งกนิดหน่อย ทำไมมันไกลอย่างนี้วะ คุณผู้ชมคิดว่าไกลไหมครับ แม่งโคตรไกลเลย แล้วประกอบกับตอนที่ขุดตอนนั้นอีกอะ อย่างนี้จะได้น้ำเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ แค่เดินไปเอาน้ำก็หลายนาทีแล้วเนี่ย กว่าจะมาถึงได้แทบช็อก อ้าวแล้วทางมันกลับทางอยู่ไหนวะ จำทางกลับไม่ได้อ๋อ ใช่ใช่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ อ้าวผมหลงทาง อ๋อต้องกลับทางนู้นเลยเหรอ โอ้ ขอตัดไปตอนที่เอาน้ำเลยแล้วกันผมว่าคุณผู้ชมไม่น่าจะรอโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมหาทางขึ้นเจอแล้วกว่าจะเดินถึงทางขึ้นได้โคตรนานอะ ว่าประเด็นคือแบบขุดหาเพชรข้ามวันข้ามคืน ถ้าคุณจำได้ตอนต้นคลิปผมยังอยู่วันที่6อยู่เลย วันนี้วันที่7แล้วเนี่ย โอ้ยเราก็ เนาะ ผมต้องทำน้ำ infinity ก่อน เพื่อที่จะเอาไว้ขุดลาวา ไม่ใช่ขุดลาวาขุด obsidian เพราะผมต้องการน้ำเหมือนกันแต่ว่าอยากได้น้ำ infinity เพราะจะได้เอาน้ำไปวางข้างล่างด้วย กูจำแทบไม่ได้เลยบ้านตัวเอง คือแบบไม่ได้ขึ้นมานานจัดอะ ชื่อหมาผมยังไม่มีชื่อหมาเลย ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี เรียกไอโบไอบีเพราะผมเป็นแฟนคลับช่องพี่ไม้ ช่องแห่งความลับระดับพระเจ้าอะ ผมได้แรงบันดาลใจในการตั้งชื่อช่องจากพี่เขา แล้วก็ชอบดูอนิเมะพี่เขาที่พี่เขา spoil อะนะ แม่งโคตรมันเลย แล้วทีนี้ผมก็จะเอาน้ำอันนี้ ไม่ได้ลงไปวางข้างล่างแต่ผมจะเอาไปวางใส่ลาวาเพื่อที่จะกลายเป็น obsidian ให้เราได้นะ โอเคมันลงมานานจังวะ โอ้เชช วางโต๊ะค้าไว้ตรงนี้เลย ทีนี้ก็เอาที่ขุดเพชรมา แล้วก็ทิ้งสิ่งที่ไม่สำคัญที่สุดในตัวเองทิ้งไป แล้วก็วิ่งไปหาลาวาอีกรอบนึงใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใช่ผมต้องวิ่งไปหาลาวาโคตรไกลเลยเพราะอย่างนั้น 3 2 1มาถึงแล้ว ผมใช้คาถานารุโตะวาร์ปมา ที่นี่เป็นที่ที่น่าจะหาลาวาใช้ง่ายมากๆเลย มาเรามาขุดลาวากันดีกว่า เรามาขุด obsidian ผมพูดผิด ผมจะแสดงให้มวลให้คุณดูอีกรอบหนึ่ง 1 2 3โอเคผมขุด obsidian เสร็จแล้วผมสั่งให้ obsidian มากระโดดเข้าตัวผมมา ต่อไปก็เดินกลับไปอะเนาะ ตอนแรกนึกว่าลาวามันจะหายากกว่านี้แต่จริงๆก็ เดินมาไม่นานก็เจอลาวาแล้วประเด็นเนี่ย นั่นแหละโอเค ผมจะต้องขึ้นไปข้างบนอีกแล้วจริงนะ โอเคเจอเศษซากอะไรจะทำที่ตัวเองทิ้งไว้อย่างนี้แสดงว่าสำเนาถูกต้อง เตรียมตัวขึ้นได้ ขึ้นกันไปเลย ใช่เราต้องเอา obsidian พวกนี้ไปทำสิ่งที่สมควรทำอย่าง การทำประตูนรกแล้วก็ obsidian 4อันเอาไปทำ โต๊ะ enchant ที่ผมต้องมีเพชร5เม็ดแล้วก็มี obsidian อีก14อัน ก็คือเพชร3เม็ดจะเอาไป craft อันนี้อีก2เม็ดเอาไปทำโต๊ะ enchant แล้วก็ นั่นแหละส่วน obsidian ก็เอาไปทำประตู10อันแล้วก็เอาไปทำโต๊ะ enchant อีก4อันโต๊ะ enchant จะช่วยอัปเกรดอุปกรณ์ผมให้ดีขึ้น ส่วนประตูก็จะทำให้ผมไปเที่ยวนรกได้แบบที่ไม่ต้องทำบาปกรรม ใช่ถึงปกติผมจะได้รับสิทธิฟรีจากท่านโยมบาลอยู่แล้วนะ โอเค เตรียมตัว ส่งเราไปนรกไวกว่าที่ควรไปกันเถอะ เอ็งรู้ไหมว่าข้าจะต้องนั่งขุดใหม่เนี่ย โคตรซวยเลยครับทุกคน เมื่อไหร่จะเช้าสักทีไว้พรุ่งนี้จะได้ตายสักที โอ้ยข้าเกลียดเจ้า ถ้าคุณสงสัยตัวเมื่อกี้คือตัวอะไร ผมขอเรียกมันว่า แมลงปีกไก่ทอด ผมเกลียดขี้หน้ามันมากเลย เพราะว่า มันชอบมาทำร้ายตอนคุณไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ซึ่งวัยรุ่นตาเหลืองฟันเหลือง แล้วก็เห็นไหมวัยรุ่นตาดำฟันเหลืองอย่างเรา ก็เป็นวัยรุ่นที่ไม่ชอบนอน ทำให้พวกหานี่ มันจะมาโจมตีผมแต่ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันจะถูกแสงแดดในยามเช้าเผาไหม้ ร่างกายให้เละเป็นจุน เพราะอย่างนั้นเราไม่ต้องห่วงหรอก อะไรวะแค่ไม่นอนไม่กี่วัน ไม่ใช่ไม่นอนไม่กี่วันอะตั้งแต่เข้าแบบนี้มายังไม่เคยกดนอนเลยอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ไหมพี่บราวน์ ผมไปทำอะไรพี่โกรธวะ โหแบบนี้ไม่ดีไม่ดีเนี่ยลุกล้ำอธิปไตย ในการนอนของคนอื่น เขาจะนอนยังไงก็เรื่องของเขาไหม นี่ แล้ว ผมไม่มีไฟแช็ก โอ้ยอะไรวะ ในเมื่อผมไม่มีไฟแช็กอย่างนี้ผมจะไปนรกยังไงอะ ขอตัวไปหากวดแป๊บโอเคผมเจอละคนธรรมดาเรียกมันว่ากาเวล แต่คนพิเศษอย่างผมเรียกมันว่า กรวด มาทุกคนมาดูความทรมานของไอ้หำนี่ในการเปลี่ยนกรวดให้กลายเป็นหินไฟกัน ใช่ ตอนแรกจะเล่นมุกพี่โป่งหินเหล็กไฟแต่ว่า รู้สึกว่ามุกมันแปลกไปไม่เล่นดีกว่า กลัวแบบว่าเล่นไปแล้ว ผมจะหวาดระแวงได้ ผมรู้สึกว่าการขุดหาหิน เหล็กไฟของพี่ โปไม่ใช่ ของพี่เลย ช่างเถอะ ตอนนี้หายังไม่เจอเลย งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอเลยละกันนะมันน่าจะลำบากน่าดู โอเค ผมได้หินเหล็กไฟแล้วเอามารวมกับไฟอันนี้ละเอามารวมกับเหล็กละผมจะเอาไปทำไอ้นั่นไง ผมจะเอาไปทำไฟแช็กแบบนี้แหละ แล้วก็จะเอาไปจุดนรกรอแป๊บหนึ่งผมหมายถึงประตูนรก โอเค ผมขึ้นมาแล้วตอนนี้นะ เฮ้ยวันที่เจ้ามา ผมจะไปในภพภูมิที่สมควรไป เอ๊ผมมาถึงนรกแล้วที่ที่สมควรอยู่สำหรับคนหล่ออย่างเรา ไม่มีอะไรหรอก หรือเปล่าวะ น่าจะมี แต่น่าจะเคลียร์แล้ว โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ผมแค่มานรกเฉยๆนะ ไม่ใช่เฉยๆหรอกก็จริงๆก็อยากทำอะไรนรกเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ครูทวงงานละ ไป แล้วนะจ๊ะ